อัศจรรย์ปรากฏการณ์พระอาทิตย์ส่องแสงลอด 15 ช่องประตูปราสาทพนมรุ้งเรียกได้ว่าหลายๆคนก็อาจจะรู้จักกันดีนะคะสำหรับอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งหรือว่าปราสาทหินพนมรุ้งนั่นเองค่ะที่เรียกได้ว่าน้องลิซ่าเนี่ยถึงกับขนาดเอามาเป็นฉาก backdrop ด้านหลังเลยหรือเปล่าใน MV ลิซ่านะคะ ปราสาทหินพนมรุ้งเนี่ยตั้งอยู่ที่เขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะคุณผู้ชมห่างจากตัวเมืองบุรีรัมย์เนี่ยประมาณ77กิโลแล้วก็เป็นโบราณสถานที่ตั้งอยู่บนเขาพนมรุ้งหรือว่ายอดภูเขาไฟที่มีการดับสนิทแล้วนะคะคำว่าพนมรุ้งเนี่ยมาจากภาษาเขมรค่ะคุณผู้ชมหรือว่าคำว่าวันนลุงอะไรเนี่ยนะคะจะแปลว่าภูเขาใหญ่ค่ะ ซึ่งมันมีที่มาที่ไปนะคะสร้างขึ้นโดยมีรูปแบบของศิลปะเขมรโบราณนั่นเองค่ะแล้วก็มีความงดงามมากที่สุดแห่งหนึ่งเลยทีเดียวนะคะปราสาทหินพนมรุ้งเนี่ยเป็นหนึ่งในปราสาทหินขอมของไทยค่ะที่มีชื่อเสียงมากที่สุดเป็นสถานที่ยังไงอะท่องเที่ยวที่สำคัญแล้วก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยนะคะถ้าพูดถึงบุรีรัมย์เนี่ยทุกคนก็มักจะนึกถึงปราสาทหินพนมรุ้งนั่นเองค่ะคุณผู้ชมเขาพนมรุ้งเนี่ยเป็นการสะท้อนถึงการนับถือศาสนาฮินดูลัทธิไสยวนิกายนะคะ เรียกได้ว่าแบบเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยแหละเปรียบเสมือนกับเขาไกรลาสที่ประทับของพระศิวะอะไรประมาณนั้นเลยนะคะองค์ประกอบและก็แผนผังของปราสาทพนมรุ้งเนี่ยได้รับการออกแบบให้มีลักษณะเป็นแนวเส้นตรงแล้วก็เน้นความสำคัญที่เหมือนว่าเข้าหาจุดศูนย์กลางนะคุณผู้ชมนอกจากความสวยงามของตัวปราสาทแล้วเนี่ยก็ยังจะมีการเพลิดเพลินค่ะไปกับการชมศิลปะของขอมโบราณด้วยผ่านภาพแกะสลักโบราณนั่นเองนะคะที่มีการปราณีตละเอียดละอ่อนมากค่ะแสดงเรื่องราวในศาสนาฮินดูเช่น ศิวนาคราชทรงฟ้อนรำนะคะ ทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์อวตารของพระนารายณ์เช่นพระราในเรื่องรามเกียรติ์นะคะแล้วก็พระกฤษณะภาพพิธีกรรมอะไรต่างๆนานาค่ะก็ถูกวิจิตรบรรจงอยู่ในนั้นรวมถึงภาพชีวิตประจำวันของฤาษีด้วยค่ะโอ้เรียกได้ว่าเรื่องราวเนี้ยมันผสมผสานกันหมดนะคะแล้วก็แกะสลักออกมาด้วยความปราณีตนั่นเองค่ะคุณผู้ชมทางเพจ Facebook อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งบุรีรัมย์เนี่ยได้มีการโพสต์รูปภาพพร้อมทั้งระบุข้อความนะคะว่าพระอาทิตย์ส่องแสงตรง 15 ช่องประตูปราสาทพนมรุ้งเมื่อวานค่ะวันที่ 5 ตุลาคมเนาะ 2514 แบบว่ามีความสวยงดงามแล้วก็อัศจรรย์ใจอัศจรรย์ตามากเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นนะคะเมื่อเวลาประมาณ 17:40 น.ค่ะได้มีฝนตกลงมาเล็กน้อยเหมือนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านกำลังประพรมน้ำมนต์ให้อะไรอย่างนั้นเลยนะคะลมเนี่ยเย็นๆค่ะพัดโชยมาจากนั้นท้องฟ้าเบื้องบนเนี่ยฟากฟ้าฝั่งตะวันออกเนี่ยก็เริ่มมืดครึ้มค่ะคุณผู้ชมแต่ขอบฟ้าเนี่ยมันก็จะเป็น แสงเส้นส้มๆแดงๆอยู่นะคะค่อยๆส่องเข้ามาทางช่องประตูเรียกได้ว่ามีการทอแสงจ้าขึ้นเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชมเสมือนเป็นสปอตไลท์ที่ส่องมายังคุณผู้ชมเลยอะไรไงอย่างนั้นนะคะเขาบอกว่า ปรากฏการณ์นี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่เวลา 17:45 น.ไปจนถึง 17:55 น.ก็คือระยะเวลาไม่นานนะคะไปเป็น10 นาทีค่ะคุณผู้ชม แล้วนักท่องเที่ยวเนี่ยแล้วก็ผู้ร่วมอยู่ในเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะก็ได้มีการชื่นชมพร้อมทั้งเก็บภาพบรรยากาศสวยๆเอาไว้กันอย่างเต็มที่เลยค่ะโหเรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่หลายๆคนก็มักจะไม่เคยเห็นนะคะปรากฏการณ์พระอาทิตย์ตรง 15 ช่องประตูนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นในทุกๆปีค่ะก็คือช่วงวันที่ 5 6 7 ตุลาคมนะคะนักท่องเที่ยวเนี่ย สามารถเข้าไปชมได้ค่ะแต่ว่าต้องติดตาม ขั้นตอนการเข้าชมอย่างละเอียดนะคะก็คือมีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันควบคุมแล้วก็เฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัดรวมไปถึงมีการลงทะเบียนณจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาแล้วก็รักษาระยะห่างระหว่างบุคคลด้วยนั่นเองค่ะหมายเหตุค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะซึ่งขึ้นอยู่กับสภาพอากาศแต่ละปีกันต่อแตกต่างกันออกไปด้วยค่ะมันก็ไม่ได้ตอบได้ว่าเอ้ย มันจะเป็นแบบนี้ในทุกๆปีนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยเนาะหากใครสนใจอยากจะไปค่ะสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่อุทยานประวัติศาสตร์ พนมรุ้งที่เบอร์ 044666251 นั่นเองค่ะเรียกได้ว่าปรากฏการณ์นี้เนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่สวยงดงามจริงๆค่ะแล้วก็โหถ้าเป็นความเชื่อนี่ก็ สุดยอดนะคะเป็นความขลังหนึ่งก็ว่าได้ค่ะคุณผู้ชมและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม